แม่ค้าปักตะไคร้หน่อย
<laughs> ไม่ได้ค่ะพี่สึนามิแน่นอน
ไม่ได้นะอ๋อสึนามิแน่นอนเลยนะ
<laughs> ถ้า
ดู
ให้ดูปักตะไคร้คือสึนามิแน่นอนลูกค้าสวัสดีเรียนเชิญค่ะเข้ามาข้างในก่อนนะคะ
โอ้ดูเขาตักไม่ทันเลย นี่ค่ะลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่ อ๋อ เขาก็จะเอาแบบว่าน้ำออกก่อนนะ สะอาดสะเอี่ยมมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ เรามาพร้อมฝนพอดีค่ะ
อ่า คือกล่องละเก้าสิบเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
กล่องละเก้าสิบนะทุกคน
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดเปิดท้ายมขอนแก่นนะคะ
ในส่วนของหอมเจียวนะคะ
ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้นะคะโมมาเจอจะเรียกว่าร้านเด็ดก็ไม่ใช่นะแม่ค้าเด็ดกว่าค่ะทุกคนเสียงแบบว่าสดชื่นแจ่มใสแล้วก็แบบเขาเรียกว่าไงเฮฮามากเลยนะ เป็นร้านยำหอยนางรมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ชื่อว่าหอยนางรมกระเทยค่ะไป นางรมนะคะกระเทยยำหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ เมื่อสักครู่นี้ลูกค้าเยอะมากเลย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะลูกค้า ขอบคุณมากค่ะ
ไป เจอแม่ค้าตัวตึงแล้วนะคะขออนุญาตใส่ไมค์นะคะ
สวัสดีและเชิญค่ะ
นี่ <laughs> โอ้ยอลังการมากเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อกัดค่ะ
อ๋อ คุณกั๊ตนะคะ โอ้โห
ค่ะ
เมื่อกี้แบบ เสียงนี่คือลีลาอะไรยังไงนะคะ ขายยำหอยนางรมอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะปกติจะมีกั้งด้วยค่ะปกติจะมีกั้งแล้วก็มีกุ้งค่ะวันนี้คือบรรยากาศไม่เป็นใจก็เลยเอามาแค่นี้ค่ะลูกค้า
อืม อ๋อค่ะ
วันนี้ก็เลยลงแค่นี้ก่อนไปก่อนค่ะกระเทยอยู่คนเดียวค่ะเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อ <laughs> การ์ดแล้วขายกี่โมงถึงกี่โมงอะจ๊ะ
หนูขายสี่โมงถึงสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มค่ะ
ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เหรอคะ
ใช่ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม เหมือนเคยเห็นที่ตลาดนัดไหนสักตลาดนัดหนึ่ง
ต้องบอกว่าหนูไปทุกตามงานกาชาดทุกจังหวัดเลยค่ะค่ะเสร็จจากนี้ช่วงนี้จะเป็นหน้าฝนแล้วจะเข้ามาอยู่ที่ขอนแก่นก่อนค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค แล้วเครื่องเขาวัตถุดิบเขาน่ากินมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตชมนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
โอเค เริ่มด้วยหอยนางรมทุกคน อย่างนี้คือกล่องละเก้าสิบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
กล่องละเก้าสิบนะทุกคน ฝนก็ตกลงมาด้วย ไม่รู้ถ่ายทันหรือเปล่านะคะ อันนี้ค่ะคือหอมเจียวทุกคน เขาเรียกว่าอะไรเป็นถังเลยอะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก เป็นถังเลยนะคะ นี่ขออนุญาตตักดูหน่อยได้ไหมคะแม่ค้า
ได้ค่ะได้
คุณกั๊ตใจดีมากเลยเนาะเนี่ยนี่
ฝนมาพอดีเลย
ฝนมาจ้าถ่ายทันหรือเปล่าไม่รู้
<laughs>
เอานี่คือผักชีนะคะแล้วก็
ค่ะ
ต้นหอมนะคะแล้วก็พริกเผาค่ะ สวยงามมากและนี่ค่ะทุกคน คือน้ำจิ้มของเขานะคะน้ำยำ
เดี๋ยวตักให้ดู
ดูค่ะ เข้มข้นมากนะคะนี่
ค่ะ สวัสดีเรนเชิญค่ะ
นี่ ตามสบายนะคะนี่
<laughs>
แล้วก็
วันนี้ให้เขายำเลยหรือว่าแยกเครื่อง
กระถินของเขานะคะ
เข้ามาข้างในก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวฝนตก
กระถินของเขาค่ะทุกคน ไปไปดูแม่ค้ากัน อ่า แม่ค้าปักตะไคร้หน่อย
<laughs> ไม่ได้ค่ะพี่สึนามิแน่นอน
ไม่ได้นะอ๋อสึนามิแน่นอนเลยนะ
<laughs> ค่ะถ้าให้ดูปักตะไคร้คือสึนามิแน่นอนลูกค้าสวัสดีเรียนเชิญค่ะเข้ามาข้างในก่อนนะคะ
ดู ดูเขาตักน้ำยำเนี่ย นี่ค่ะลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ นี่ อ่า เออแม่ค้าก็ฝนนั่นไหนจะนะ
<laughs>
นี่ นี่ค่ะ
ฝนก็สู้
นี่ฝนก็สู้นะคะ เน่เน่เน่ อ๋อ เขาก็จะเอาแบบว่าน้ำออกก่อนนะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยมันตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย ตัวไม่เล็กเลยนะคะ ว้า นี่ น่ากินจ้าขอบคุณค่ะ แล้วก็ใส่กล่องจ้า
โอ้ยเข้าร่มก่อนนะคะเข้ามาในร่มก่อนนะคะ
นี่ค่ะ
ใช่ไหม
ตามสบายค่ะ กัดเขาแบบว่าน่ารักนะเขาดูความห่วงกล้องเอ๊ะกล้องชัดไหมอะไรอย่างนี้นะคะ โอ้นี่กระถิน
ค่ะ
นี่
กฐินคือให้ผู้ชายทั้ง เก้าสิบเก้า คนในจังหวัดขอนแก่นเก็บให้เลยค่ะสวยมากเก้าสิบบาทค่ะ
<laughs> อ้าวเก้าสิบบาท
วันนี้ให้หนูยำเลยหรือแยกเครื่องคะยำเลยนะคะรอสักรอสักครู่นะคะ
เยี่ยมเลยนะคะ สวยนะ
ลูกค้ามากับฝนมากวันนี้
อ่า ช่องโมมากินชาแนลก็มากับฝน นี่เขาจ่ายแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยช่องโมมากินเหรอคะเฮ้ย
ใช่ค่ะอ่ะดูด้วยเหรอ
ใช่ค่ะดูค่ะดู
ดีใจจังเลยค่ะ นี่เดี๋ยวแม็กจะวิ่งไปเอาร่มก่อนนะคะ
<laughs>
นี่
หนูดูช่องนี้เลยค่ะ
อ๋อเขาจัดร้านได้สวยมากสะอาดสะเอี่ยมมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เรามาพร้อมฝนพอดีค่ะ
อ่า มากับฝน <laughs>
<laughs>
เออ นี่ค่ะ หอยจ้านี่ อืม จะดูซิว่าโมกับฝนใครจะยอมใครนะคะ
<laughs>
แม่ค้าไม่ยอมแล้วหนึ่ง
ค่ะ หนูอยากรู้เหมือนกันใครจะเก่งกว่ากัน
<laughs> เออใครจะเก่งกว่ากันเออ อ้าว นี่ สีสันน่ารับทาน
อุ้ยพี่ถูกฝนไหมคะ
ค่ะ ถูกค่ะ
พี่โดนฝนไหมคะพี่เข้ามาก่อนก็ได้นะคะพี่เข้ามาก่อนนะคะ
โดน อ่ะฝนตกทุกคน
เข้ามาก่อนแบบมันแรงแล้วค่ะ
เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ
ตอนนี้คือแรงแล้วว้าย
<laughs> การ์ดเราจะทุลักทุเลไปด้วยกัน
<laughs>
ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ขายมาวันปีนี้เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะที่เข้าเปิดท้ายหนูขายมาทุกอย่างเลยแต่ว่าอันนี้คืออย่างล่าสุดค่ะ ทำไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ค่ะ
อ๋อ ตามสถานการณ์นะคะ ที่เด็ดของร้านเรานี่คืออะไรคะ
<laughs> แม่ค้าสวยค่ะ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะความอร่อยอย่างเดียวเลยค่ะเห็นไหมพี่
นี่คือ อ๋อโอเค
ความอร่อยอย่างเดียวเลยค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวหยุด
แล้วก็ขอบริการค่ะ
อ่า ก็แม่ค้าอัธยาศัยดีด้วย
<laughs> ค่ะ
นะคะทุกคนคะตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะคะถ้าฝนยังไม่หยุดตกเนี่ยโมขอลาไปด้วยภาพบรรยากาศที่ ตอนนี้นะคะสงสารพ่อค้าแม่ค้ามากๆเลยนะคะในช่วงหน้าฝนนี้นะคะคุณแม็กเข้ามาแล้วตอนนี้นะคะคุณแม็กไปเอาร่มมาแต่เปียกมากๆเลย เข้ามาเด้
ไม่ได้หยบร้านเข้ามาวัดอ่ะ
เหยียบร้านออกมาทำไม
เราเปียก
อ่ะแม็กลาเพื่อนๆหน่อยบ๊ายบาย อ่าเดี๋ยวบอกแม่ค้าคุณการ์ดลา เพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาทายใหม่เดี๋ยวมาทายใหม่
เรียนเชิญค่ะเจอกันใหม่นะคะฝากร้านยำด้วยนะคะ
เนี่ยแสดงว่าเขาไปปักตะไคร้มาเนี่ยสึนามิมาเลย
ปักตะไคร้มาแล้วค่ะ ถ้าไม่ปักนี่คืออาจจะไม่ตกนะคะแต่นี่คือหนูปักอีกสักหน่อยสึนามิค่ะ
อ๋อใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย น้ำยำแบบวันนี้ทำมาเป็นกะละมังเลยอ่ะทำมาเป็นแบบถังเลยอ่ะทุกคนนี่ หอมมากทุกคนนี่ใส่ไปแล้วนะคะ ตามด้วยหัวหอมค่ะ หอมซอย แล้วก็จะเป็นใบผักนะคะใส่ลงไปค่ะ แล้วทำการ โคเรโคเรโคเรนะคะนี่นี่ อืม อ่าเสร็จแล้ว นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ อืม หอยตัวใหญ่เนาะเนี่ย อ่าค่ะ คนๆให้เข้ากัน น่ากินเนาะ
เพราะเอาเลิกเอาชัยค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะทุกคนน่ากินขอบคุณค่ะ
เพราะเอาเลิกเอาชัยค่ะฝนจะได้หนี
โอ้ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วแม่
ยังไง
อ๋อ
อืม นี่ทุกคน อืม ทอดกิโลนะคะเนี่ย
อยู่นี้ประมาณสิบสามกิโลค่ะ
สิบสามกิโล
ใช่ค่ะถ้าทอดออกแล้วก็จะเหลือประมาณครึ่งของครึ่งค่ะ
อ๋อ แล้วให้เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห เอ้โอ้โหทุกคน ไปเดี๋ยวให้แม็กชิมนะ ขอบคุณคุณการมากนะ
ยินดีค่ะ
เดี๋ยววันหน้าดีๆมาถ่ายใหม่
ยินดีค่ะพี่
นี่นี่ทุกคนเขายังไม่ลืมนะนี้ นี่ กระถินกระถิน กระถินก็ให้กันเป็นกำๆเลยเก้าสิบบาท
ค่ะให้ไปป่าหนึ่งเลยค่ะขออนุญาตค่ะ
ตันเลย ไป โอเค
ช่องก็มาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel